สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ภิกษุณีปาย เผย ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม เตือน 3 เดือนเกิดจะมีอันตราย เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองกับคำทำนายดวงชะตาของภิกษุณีปาย หรือหมอปลายพรายกระซิบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกับที่ทำนายไว้หลายครั้ง ล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2566 เตือน 3 เดือนเกิดจะมีอันตรายต้องระวังให้ดี ทำนายคนดวงดีในเดือนมกราคมปี 2566 คนที่เกิดเดือนมีนาคม เมษายน เหมาะกับการเริ่มต้นเปิดความรู้ ความสามารถของตัวเอง และหาวิธีในการหาเงินเพิ่ม จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เจ้านายรักเมตตา และได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย วิธีเสริมดวง ไหว้พระธาตุประจำราศีเกิดของตัวเอง ให้อาหารปลา เน้นปลาดุกกับปลาหมอ ปล่อยอย่างละ 9 ตัว หรือรวมกันให้ได้ 9 ตัว มอบบุญให้กับองค์เทพประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวร ทำนายคนดวงสะดุดในเดือนมกราคมปี 2566 เดือนพฤษภาคม เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เมื่อเห็นช่องทางการทำเงินทำให้เกิดความโลภ เรื่องการลงทุนอาจจะโดนคนไม่ดีเข้ามาหลอกลวง เสียเวลาไปกับการทุ่มเทกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เสียเปล่า คนเกิดเดือนสิงหาคมให้ระวังเรื่องของการเดินทางไกล ให้ระวังการขึ้นเขา ลงเขาอาจจะเกิดอันตรายได้ เช็คเรื่องของพาหนะให้ดี คนเกิดเดือนกรกฎาคม ให้ระวังงดเดินทางทางน้ำ และเรื่องเกี่ยวกับคำพูด อาจทำให้มีปัญหาเยอะ คนเกิดเดือนพฤษภาคม จะเสียเงินกับการโดนหลอกค่อนข้างเยอะ เสียเงินกับเรื่องเละเทะโดยเปล่าประโยชน์ คำทำนายอาจารย์โอเล่ อีก 7 เดือนจะเกิดธรณีพิบัติ หลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส หลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึง 3 คน พร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง ที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีคนสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคม ก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาได้ไม่นาน ก็เกิดข่าวร้าย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 สวรรคต ด้วยพระชนมายุ 96 พรรษา โดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนก็จับตามองก็คือ อีก 7 เดือนข้างหน้า ประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2566 จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน เทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่น สึนามิภูเก็ต อย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกนั้นอีก2คนที่จะจากไปจะเป็นใคร ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อ และวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วย ความคืบหน้าล่าสุด พระพยอมชี้ พระหนุ่มตัดเจ้าโลก ไม่ใช่แนวทางดับทุกข์ในศาสนาพุทธ จากกรณีเกิดเหตุการณ์ พระหนุ่มรูปหนึ่งได้ใช้ของมีคม ทั้งมีดทำครัวและกรรไกร พยายามตัดอวัยวะเพศของตนเองจนเกือบขาด เหตุเกิดภายในกุฏิของวัดแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เหตุเกิดช่วงดึกวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด 3 มกราคม 2566 ที่วัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี จากการสอบถามความคิดเห็นจากพระพยอมกัลยาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น โดยพระพยอมกล่าวว่า เรื่องนี้ต้องแบ่งออกเป็น2ประเด็น ประเด็นแรกคือ หากพระหนุ่มรูปนั้นต้องการดับทุกข์ ดับกิเลส ตัณหา หรือความอยากด้วยวิธีการดังกล่าว ถือเป็นการดับทุกข์ด้วยมิจฉาทิฏฐิ ไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ และไม่ใช่แนวทางดับทุกข์ในศาสนาพุทธ พระพยอมกล่าวต่ออีกว่า การที่จะตัดลดละกิเลส หรือความอยากนั้น ต้องเข้าใจถึงต้นเหตุของทุกข์เสียก่อน ว่าเหตุเกิดมาจากอะไร แล้วใช้อริยสัจสี่เป็นหนทางในการดับทุกข์ดังกล่าว ถึงจะเป็นการดับทุกข์ที่ถูกต้อง จนสามารถลดละเลิกความอยากหรือความต้องการทางเพศ จนหมดความต้องการไปเอง พระพยอมยังกล่าวอีกว่า ประเด็นที่สองคือพระรูปดังกล่าวนั้น มีสติวิปลาสหรือไม่ ถ้าเป็นแล้ว ไปกระทำเช่นนั้น ก็เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอยู่ดี ในสมัยก่อนยังเคยมีลัทธิต่างๆมากมาย ที่ใช้วิธีการทรมานตนเอง ทรมานกายต่างๆ เพื่อให้หมดความต้องการทางเพศ หรือความอยากไป แต่ไม่ใช่แนวทางดับทุกข์ที่แท้จริง ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ พระพยอมกล่าวด้วยว่าดังนั้น หากจะตัดกิเลสตัณหา ความอยาก ก็อย่าไปทำด้วยวิธีการมิจฉาทิฏฐิเช่นนี้ มันผิดทางไม่ใช่เรื่องที่พระสงฆ์จะไปทำเช่นนี้ ไม่เป็นอริยมรรค หมอปลายเปิดคำทำนายดวงเมืองปี 2566 เตือน 5 เหตุการณ์ต้องระวังเป็นปีแห่งไฟ ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพายกระซิบเตือน5เหตุการณ์สำคัญจงระวังไว้ให้ดีมีสติทุกก้าวในชีวิต กำลังเป็นเรื่องที่น่าสนใจและตื่นเต้นกับคำทำนายดวงเมืองปี 2566 ของหมอปลายพรายกระซิบหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงตรงกับที่หมอปลายได้ทำนายไว้หลายครั้ง และล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 เตือนถึงเรื่องที่ต้องระวัง 5 เหตุการณ์ใหญ่ๆด้วยกัน เรื่องที่ 1 จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาดเป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่จะมีคนตายประมาณหลักสิบช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4ล้อจะเกิดจากการง่วงนอนความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตจำนวนมากในช่วงต้นปี 2566 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจายในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาวจะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิดแต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมมีความคล้ายเวทีมีคนล้นออกมาจะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟจะมีการระเบิดใต้น้ำประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ ความคืบหน้าล่าสุดภิกษุณีปายเตือน3เดือนเกิดให้ระวังตัวให้ดีจะมีอันตราย เมื่อไม่นานมานี้ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบก็ได้พามาเปิดดวงประจำเดือนมกราคม 2566 กันแล้ว โดยเป็นดวงของเดือนเกิดตามมาเช็คกันว่าเดือนมกราคมนี้คนที่เกิดเดือนไหนจะดวงดีหรือคนที่เกิดเดือนไหนจะต้องระวังเรื่องของอะไรบ้างไปดูกันเลย คนดวงดีในเดือนนี้คือ คนที่เกิดในเดือนมีนาคมเมษายนเหมาะกับการเริ่มต้นเปิดความรู้ ความสามารถของตนเอง และวิธีในการหาเงินเพิ่มจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เจ้านายรักเมตตาและได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย วิธีเสริมดวง 1. ไหว้พระธาตุประจำราศีเกิดของตัวเอง 2. ให้อาหารป่า เน้นปลาดุกกับปลาหมอ ปล่อยอย่างละ9ตัว หรือรวมกันให้ได้9ตัว มอบบุญให้กับองค์เทพประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวร คนดวงสะดุดในเดือนนี้ได้แก่ พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม เมื่อเห็นช่องทางการทำเงิน ทำให้เกิดความโลภ เรื่องของการลงทุนอาจจะโดนคนไม่ดีนั้นเข้ามาหลอกลวง เสียเวลาไปกับการทุ่มกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เสียเปล่า คนเกิดเดือนสิงหาคมให้ระวังเรื่องของการเดินทางไกล ให้ระวังการขึ้นเขา ลงเขา อาจเกิดอันตรายได้ เช็คเรื่องของพาหนะให้ดี คนเกิดเดือนกรกฎาคม ให้ระวัง งดเดินทางทางน้ำ และเรื่องเกี่ยวกับคำพูด อาจทำให้เกิดปัญหาเยอะ คนเกิดเดือนพฤษภาคม จะเสียเงินกับการโดนหลอกค่อนข้างเยอะ เสียเงินกับเรื่องเละเทะ ด้วยเปล่าประโยชน์